สวัสดีค่ะทุกคนคือ หนูมีเรื่องหลอนจะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ เมื่อวานค่ะ หนูกำลังเดินกลับบ้านแล้วกลางถนนตาหนูก็มองไปเห็นคนค่ะ จังหวะที่หนูกำลังคิดว่าหนูจะเดินต่อ หรือหนูจะถอยดี อยู่ๆค่ะ เขาก็ค่อยๆหันมามองทางหนูค่ะ เอางี้ตอนนั้นหนูขนลุกมากค่ะ ขามันแข็งเดินไม่ได้เลยค่ะ มันไม่ขยับเลย แล้วอยู่ๆเขาคนนั้นนะคะ ค่อยๆย่อตัวลงมาค่ะ แล้วเขาก็ค่อยๆเดินไปข้างหน้าก้าวหนึ่ง แล้วก็เดินถอยหลังอีกสามก้าวค่ะ แล้วที่เขาหันมามองอะค่ะ เขาไม่ได้หันมาแบบปกตินะคะ เขาหันมาถลึงตา ไม่พอเขายังเบะปากใส่หนูอีกอะ หนูขนลุก หนูพูดแล้วยังขนลุกอยู่เลย หลังจากนั้น หนูไม่รู้จะทำไงค่ะ หนูเลยหลับตา แล้วอยู่ๆลมก็พัดแรงมากค่ะ หนูก็เลยพนมมือ แต่พอหนูลืมตามา เขาก็หายไปแล้วค่ะ เป็นไงคะ น่ากลัวไหม ถ้ายังน่ากลัวไม่พอนะคะ ต้องมาลองงานนี้เลยค่ะ The Ghost สด Story ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ที่ KBank SiamPicHall โรงละครใกล้ บี ที เอส สยาม บอกเลยว่า production เขาจัดเต็ม แล้วก็ได้ฟังเรื่องเล่ากันแบบสดๆเลยค่ะ แล้วจะมีอะไรโผล่มาตอนไหน ก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้ซื้อบัตรได้แล้วที่ eventpop ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขนลุก